ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack Methus กับรายการแร็คจุ๊กคุกกิ้งนี้จะทำเมนูง่ายๆคั่วไก่วัดบ้านและคั่วไก่บ้าน
วัน ดูความเข้มข้นของไก่บ้านกระทะนี้สิไปดูกันเลยทำยังไง
ก่อนอื่นเราก็ผัดเครื่องของเรากับน้ำมันให้หอมก่อนนะครับ เครื่องก็จะมีกระเทียมพริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนั้นก็ใส่ไก่บ้านของเราลงไปนะครับคลุกเคล้าผัดทุกอย่างให้เข้ากันไม่ลับเคล็ดลับนะเราสามารถเติมน้ำลงไปนิดหน่อยแล้วก็ผัดนะครับกันพริกแกงมันไหม้ไปเรื่อยๆคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจนไก่มันเริ่มไม่มีสีชมพูเราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมไก่นั้นก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับผมใช้เป็นน้ำมันหอยตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ซอสปรุงรสรสชาติด้วยความหวานจากน้ำตาลแบบผอมนั้นก็โคเลโคเลทุกอย่างนะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเป็นไฟอ่อนปิดฝาตุ๋นไก่ไปประมาณ
จาก ใคร ผัด จาก ตัด จาก ปรับ
สิบถึงสิบห้า นาที ไก่บ้านมันจะหนึบกว่าไก่ธรรมดานะครับเราก็เช็คดูว่ามันนุ่มหรือยังรสชาติได้หรือยังไก่เราได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราลงไป
พอ
แล้วเราก็ผัดให้ใบกะเพราของเราสุกนะครับยวบตัวลงไปไม่ต้องผัดนานนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเมนูนี้เนี่ยทำแล้วครัวหอมนะครับหอมสมุนไพรมากๆเลยดูความเคลือบซอสความเงาความเข้มข้นสิครับน่ากินมากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เม ถ้า
subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแร็คจุ๊กคุกกิ้ง